สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดถั่วฝักยาวใส่พริกแกง ใส่หมูสามชั้นแซ่บๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยจ้า วัตถุดิบที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้ก็สิมี หมูสามชั้น พริกแกง พริกแกงที่เฮาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นพริกแกงแบบผัด เป็นพริกแกงเผ็ดเนาะค่ะ มีถั่วฝักยาว ใบบักกูด บักพริกสด ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงชูรส น้ำมันหมู แล้วก็ซอสฝาเขียวเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาถั่วฝักยาวที่เฮาเตรียมไว้เอามาหั่นให้มันเป็นชิ้นตามที่เฮาต้องการ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสดที่เฮาเตรียมไว้มาผ่าครึ่ง บักพริกที่แม่อันดาสิใส่ในมื้อนี้ก็สิเป็นพริกชี้ฟ้า ต่อไปแม่อันดาก็สิมาสีกใบบักกูดเตรียมไว้ แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาหมูสามชั้นที่เฮาล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมาหั่นให้มันเป็นชิ้นตามที่เฮาต้องการ แล้วตอนนี้เองแม่อันดาก็ได้เตรียมวัตถุดิบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ต่อไปแม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ ใส่น้ำมันหมูลงไปจักหน่อยนึง พอแต่ว่าน้ำมันหมูของเฮาเริ่มร้อนแล้ว แม่อันดาก็สิเอาพริกแกงที่เฮาซื้อมาใส่ลงไป พริกแกงที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นพริกแกงสำเร็จรูปเนาะค่ะ หลังจากที่พริกแกงของเฮาเริ่มหอมได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิใส่หมูสามชั้นที่เฮาหั่นไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดไปเรื่อยๆให้หมูสามชั้นของเฮาเริ่มสุกจักหน่อยนึง พอแต่ว่าหมูสามชั้นของเฮาเริ่มสุกจักหน่อยแล้วแม่อันดาก็สิใส่ใบบักกูดสีกที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิผัดต่อไปอีกจักหน่อยนะจ้า พอแต่ว่าหมูของเฮาเริ่มสุกได้จักหน่อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่ถั่วฝักยาวที่เฮาหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิปรุงรสด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดี ตามด้วยซอสฝาเขียว หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดไปเรื่อยๆอย่าให้มันไหม้ ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาน้ำเปล่าใส่ลงไป อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าเนาะค่ะ แต่ว่าแม่อันดาเอาขวดซอสหอยนางรมที่ว่าเบิดแล้วแม่อันดาไปกรอกน้ำใส่มาซื่อๆ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ซีอิ๊วขาวลงไปจักหน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายสองช้อนชา น้ำตาลทรายมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่น้ำตาลทรายขาว เสร็จแล้วเราก็สิใส่ผงชูรสลงไปหนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดส่วนผสมทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมนี่คันแม่นว่าผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อยๆ คันผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายๆเลยก็ได้เนาะจ้า เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน พอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่บักพริกที่เฮาหั่นไว้ใส่ลงไป พริกสีฟ้าตัวนี้แม่อันดาก็สิใส่ลงไปเพื่อเพิ่มสีสัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเพิ่มความเผ็ดเนาะค่ะ แม่อันดาก็มักเผ็ดเผ็ดเฮาก็สิใส่ลงไป ตอนนี้เองกับข้าวของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเฮาก็สิตักใส่จานเตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดเนี่ยค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า คันแม่นว่าเป็นตาแซ่บพี่น้องก็สามารถเฮ็ดตามสูตรที่แม่อันดาบอกได้เลยเนาะค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้อง คันแม่นผู้ใดหิวข้าวก็มากินข้าวกับแม่อันดาได้เด้อค่ะ สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ